สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับ วันนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิมาลองเสียงเบิ่งจักหน่อยสิดอกว่า แต่ก็บ่มีไอ้พ่อแม่พี่น้องคนใดเข้ามาดอก แต่ว่าไอ้คิดฮอดพี่ฮอดน้องก็เลยอยากลองอีก ลองให้ฟังอีกจักหน่อยสิดอกว่า หาจั่งใดก็เม้นมาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ เสียงแบบใดก็ได้ ติชมมาได้ บกพร่องตรงใดก็สิแก้ไขไปดอก ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับพี่น้อง <coughs> สิร้องเพลงเบิ่ง <coughs> อันนี้หมาดคนเด้อครับเด้อ ยังบ่ได้ร้อง โอ้แม่ไม้เดีย น้องมีชื่อเสียงในลีเคเตอร์ พี่นึกไม่ออกจะทักบอกกับเธอว่ายังไง พี่เมามากมายในความรักบักใหญ่ เธอไม่แลไม่ใส่ใจ ปล่อยให้พี่นอนละเมอ เมาอะไรก็สั่งได้ดังว่า โอ้น้องจ๋า พี่เมารักมันหนักจริงเออ กินเบียร์กินเหล้า หรือได้ซดไวน์ขวดเมอเลอ มันก็เมาไม่เท่าเธอ เมารักหน้าเธอคนเดียว เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หาจั่งใดก็พี่น้องบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากไอ้ลุงไว้นำแน่ หิ้วปีกลุงไปนำเด้อพี่น้องเด้อ อย่าปล่อยอย่าวางกันเด้อเฮาอะ <laughs> เดี๋ยวไอ้ลุงร้องเสร็จ ไอ้นั่นเสร็จแล้วก็สิได้ไปเบิ่งพี่เบิ่งน้องคือเก่าหั่นละ อย่าลืมเบิ่งลุงให้แน่ล่ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อครับเด้อพี่น้อง เท่าไอ้ยูทูบก็ดี ติ๊กต็อกนำเด้อ แล้วก็ไอ้ยูทูบพร้อม ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังแรงใจ ก็สิค่อยปรับปรุงไปดอกว่า หาลางเทื่อได้เป็นไอ้หยังเกาะ ได้เป็นดาวนำเพิ่นซะวะ ได้เป็นดาวในรีคอร์เตอร์นำเพิ่นซะดอกว่า ในความคิด มันสิสำเร็จได้หรือบ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องแหละครับ ที่ซอยทึ่งซอยดึง อันสำหรับตัวผมเองคนเดียวก็คือสิไปบ่รอดหรอกครับ <laughs> อันไอ้ภาษาร้องเพราะว่าปูๆปลาๆ เฮ็ดหยังก็งื้อๆงะๆนะครับเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย